กลับนี่อัปปติวานิตา เพียรอย่างไม่ถอยกลับคืออัปปติวานี ไม่ถอยกลับเดินหน้าอย่างเดียว เราจำไว้เวลาเราทำกุศล เดินหน้าอย่าถอยหลัง เราเคยนั่งสมาธิวันละสิบนาที ก็ต้องนั่งสิบนาทีนะ อย่าไปถอยกลับนะ โอ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยเอาสักห้านาทีแล้วกัน โอ้ยทำไมไม่ห้านาที เอาวันนี้เอาสองนาทีพอละ มันถอยไม่รู้กี่ถอยนะ มันถอยแล้วถอยอีกนะ มันถอยไม่รู้จะถอยยังไง จากบางคนเคยนั่งสามสิบนาที วันนี้เหนื่อย ยี่สิบห้านาทีแล้วกัน พรุ่งนี้ โอ้โห วันนี้ก็ประชุมดึก เหลือ ยี่สิบนาทีแล้วกัน วันต่อไป สิบห้า โอ้ย แต่สิบห้าดี เพราะว่ามันถอยมาหลายวันแล้ว อีกสักถอยแล้วกัน จนถอยอะไร โอ้ย วันนี้นอนเลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว ขอพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ไม่เหลือสักนาทีเลยตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยนะ มันไม่มีอปติวานิตา มันไม่มีอปติวาติ มันไม่มีอปติวานิตาเลย มันไม่มีความเพียรแบบไม่ถอยกลับ มันถอยอย่างเดียวเลย มันถอยหลังลงคลองอย่างเดียวเลยเห็นป่ะ ดังนั้นเราอย่ามีความเพียรอันเป็นเหตุแห่งการถอยกลับนะ มันถอยกลับไม่ได้นะ กุศลเวลาเจริญให้มันเจริญอะไร ยิ่งยิ่งขึ้นไปสัมมาวายามะความเพียรชอบ ต้องตั้งเจตนาชัดเจนว่าเราจะทำให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปหรือให้มันคงที่ไว้ก็ได้ อย่าให้มันถอยจากนี้ ถ้าเราตั้งเจตนาแล้วว่า สามสิบนาทีมีสัจจะวาจา ตั้งอธิษฐานบารมีเลย เราจะมีอปติวานิตา เราจะมีความเพียรแบบไม่ถอยกลับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอตั้งสัจจะอธิษฐานตั้งอธิษฐานบารมี ว่าเราจะอธิษฐานจิตในวันนี้เป็นต้นไป เราจะเดินจงกรมสลับนั่งสมาธิตลอดวัน ตลอดชีวิตเราเนี่ยนับจากวันนี้เป็นต้นไปวันละ สามสิบนาทีแบบไม่ถอยกลับอีกเลย เราลองดูซิเราจะทำสำเร็จไหม ทำไม่ได้ หรือมันยาวไปอาจารย์มันยาวไปผมไม่แน่ใจเลยว่าชีวิตนี้มันจะแบบโอ้กลัวมันแบบพลาดเหลือเกิน เอาใหม่ เราจะตั้งอธิษฐานบารมี เจ็ดวันนับจากนี้เป็นต้นไปเราจะเพียรภาวนาเดินจงกรมสลับนั่งสมาธิอย่างไม่ถอยกลับมีอปติวานิตา ในเจ็ดวันนี้จะไม่ถอยกลับเลยแม้แต่วันเดียว สามสิบนาทีต้องได้ทุกวัน โอเคไหม เจ็ดวัน เอาแบบพราหมณ์เมื่อวานนี้ที่อาจารย์พูดถึงอ่ะ พราหมณ์อ่ะที่บอกว่ากษัตริย์ขอให้อยู่ต่อ จากเจ็ดปีอ่ะเหลือเจ็ดวันนั่นน่ะ ย่อกันลงมาย่อกันลงมาขอไปบวชสุดท้าย เจ็ดวันกษัตริย์ยอมไปบวช โอเค เจ็ดวันเพื่อสะสางทางโลกให้จบ เราเอาเจ็ดวันเป็นเกณฑ์ตั้งก็ได้ เจ็ดวัน ลองดูว่าเจ็ดวันเนี้ยจะเป็นเจ็ดวัน นี่สงกรานต์กำลังจะมีเจ็ดวันอันตรายนะ เนี่ยเวลาเราตั้งอธิษฐานปุ๊บนะ อีคำอธิษฐานเราจะเป็นเจ็ดวันอันตรายทันทีเลยรู้ป่ะ เราลองตั้งความเพียรตัวหนึ่งนะไม่เชื่อลองดูนะมารมันจะขวางเราทุกทางเลย เจ็ดวันอันตรายในการนั่งสมาธิ ตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วว่าเจ็ดวันนี้จะปฏิบัติอย่างถึงที่สุด โอ้โห เตรียมตัวได้เลย ทุกอย่างจะขวางแบบถึงที่สุดเลย มันจะขวางเราให้เจ็ดวันนี้ไม่ประสบความสำเร็จ ลองไปทำดู แล้วเราลองดูว่าเราจะทำไอ้เจ็ดวันนี้สำเร็จได้ไหม ลองทำดูก็ได้ เจ็ดวันแบบทำสมาธิภาวนาทุกวันตลอด สามสิบนาที วันละสามสิบนาทีต้องทำให้ได้ ต่อเนื่อง สามสิบนาที ไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ลองดูว่าจะทำสำเร็จได้ไหม ถ้าทำสำเร็จได้ นี่ อธิษฐานบารมีเกิดแล้วนะ สัจจวาจาเกิดแล้วนะ นี่อัปปติวานิตานี่เกิดแล้วนะ เพราะอะไร ความเพียรเราไม่ถอยหลังกลับแล้ว ทำให้เกิดความเคยชินจนนอนเนื่องในสันดานเอาให้ได้นะ วันนี้เลยก็ได้นะ ตั้งตั้งแต่วันนี้เลยกลับไปจะเริ่มภาวนาเลย สามสิบนาที
เจ็ดวันถึงวันที่สิบสอง
จะไม่ถอยกลับต่อความเพียรนี้ จะเอาให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ ตั้งเจ็ดวัน ใครเจ็ดวันไม่ไหว เอาสามวันก่อนก็ได้ ลองดู สามวันยังไม่ไหว เอาวันนี้ก็ได้ สักครึ่งชั่วโมง เนี่ยวันนี้สักครึ่งชั่วโมงแบบ ไม่ถอยกลับอ่ะ ไม่ ไม่ต้องไปนั่งคิดมันอ่ะแบบพุทโธติดใจลมหายใจติดไว้เลย
นาทีได้ไหมอาจารย์สามสิบเยอะไป
ไม่ให้มันหลุดจากกันเลย ไม่ใช่แบบว่านั่งคิดไป โอ้เมื่อไหร่จะหมดเวลา มันหมดเวลาหรือยัง มันใกล้เวลาหรือยังวะ มันใกล้จะสามสิบนาทีหรือยัง โอ้ยถึงแล้วมั้ง อย่าไปคิดอย่างนี้ รีบตัดความคิดทิ้งให้เร็ว กลับไปอยู่กับพุทโธ